คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒตั้งอยู่ที่อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก เป็นสถาบันการศึกษาสาขาเภสัชศาสตร์ของรัฐลำดับที่ 9 ก่อตั้งมากว่า 20 ปี เพื่อตอบสนองต่อนโยบายของรัฐบาลในขณะนั้น ในการแก้ปัญหาการขาดแคลนเภสัชกรของประเทศ ที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการของระบบสาธารณสุขไทย คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒถือกำเนิดขึ้นในวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2539 โดยมีรองศาสตราจารย์ ดร.เภสัชกรหญิง ชวนีทองโรจน์เป็นคณบดีคนแรก คณะได้รับพระราชทานพระกรุณาโปรดเกล้าจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดอาคารคณะเภสัชศาสตร์ในวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2543 และได้จัดการเรียนการสอนที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน คณะเภสัชศาสตร์มีหลักสูตรที่เปิดสอนทั้งสิ้น 2 หลักสูตรได้แก่ หลักสูตรเภสัชศาสตร์บัณฑิต ระดับปริญญาตรี และหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิทยาการเภสัชภัณฑ์ ระดับปริญญาโท หลักสูตรปริญญาตรีประกอบด้วย 2 วิชาเอกได้แก่ บริบาลเภสัชกรรม และวิทยาศาสตร์เภสัชกรรม โดยนิสิตทั้งสองสาขาจะต้องเรียนทั้งหมด 6 ปี จึงจะสามารถสอบใบประกอบวิชาชีพได้ ในขณะที่นิสิตเรียนที่คณะเภสัชศาสตร์ คณะมีนโยบายเสริมสร้างอัตลักษณ์นิสิตให้อยู่ในรูปแบบของ Smart Pharmacist เพื่อมุ่งหวังให้นิสิตเภสัชศาสตร์จบออกมาเป็นเภสัชกรที่ดี มีคุณภาพ และมีจรรยาบรรณวิชาชีพ และด้วยมาตรฐานการเรียนการสอนที่ดีตามสมรรถนะที่สภาเภสัชกรรมกำหนด จึงทำให้นิสิตของคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสามารถผ่านการสอบใบประกอบวิชาชีพได้ในอัตราที่สูงอย่างน่าพอใจ นอกจากนี้บัณฑิตที่จบการศึกษาในแต่ละรุ่นยังเป็นที่ยอมรับในสังคม
มสวเนี่ยในความรู้สึกของตัวเองก็คือคิดว่าเน้นด้านวิชาการมากนะคะก็คือจะมั่นใจได้เลยว่าน้องที่มาจากมสวเนี่ยเก่งแน่นอนนะคะก็มีความจริงจังทำงานก็คือแบบทำงานจริงจังนะคะ
ได้รับน้องมสวมาเป็นลูกน้องนะคะก็ประทับใจในบุคลิกภาพของน้องหลายคนเหมือนกันนะคะก็อย่างหนึ่งที่เห็นเลยว่ามีจุดร่วมที่คล้ายๆกันคือน้องเขากล้าแสด ออกค่ะ เขากล้าที่จะพูดแสดงความคิดเห็นของเขา มีความเป็นตัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ active กระตือรือร้น แล้วก็กล้าทำกล้าลุยอะค่ะ เหมือนขาลุยที่แท้จริงในวงการ
สำหรับหลักสูตรระดับปริญญาโท สาขาวิทยาการเภสัชภัณฑ์ มุ่งเน้นการพัฒนาผลงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ของนิสิต สนับสนุนการนำเสนอผลงานทางวิชาการในการประชุมวิชาการทั้งระดับชาติและนานาชาติ การตีพิมพ์ผลงานวิจัยในวารสารที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากล หรือแม้กระทั่งการจดสิทธิบัตร ส่วนงานวิจัยของคณะที่สร้างสรรค์โดยอาจารย์นั้น ล้วนเป็นงานวิจัยที่มีคุณค่าได้รับการตีพิมพ์ในวารสารทั้งในและต่างประเทศ รวมทั้งยังมีผลงานหลายชิ้นที่ได้รับการจดอนุสิทธิบัตรด้วย นอกจากนี้อาจารย์ยังผลิตหนังสือและตำราที่มีคุณภาพออกมาอย่างต่อเนื่อง สำหรับผลงานที่น่าภาคภูมิใจของคณะอีกประการหนึ่งคือ วารสารไทยเภสัชศาสตร์และวิทยาการสุขภาพ จัดอยู่ในฐานข้อมูลของศูนย์ดัชนีการอ้างอิงวารสารไทยโดยเผยแพร่ปีละ4ฉบับ และในปัจจุบันคณะจัดทำวารสารฉบับใหม่ชื่อเสวนาสารเภสัชกรรมและบริการสุขภาพ นอกจากการเรียนการสอนและการวิจัยแล้ว คณะยังมีงานบริการวิชาการและเผยแพร่ความรู้สู่ชุมชน เช่น สถานปฏิบัติการเภสัชกรรมชุมชน ให้บริการนิสิต บุคลากรของมหาวิทยาลัย รวมทั้งบุคคลภายนอก สวนสมุนไพรคลอง 30 เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของนิสิตและประชาชนในชุมชน เกี่ยวกับสมุนไพรและการนำไปใช้ประโยชน์ ศูนย์บริการวิชาการทางเภสัชศาสตร์ มีหน้าที่พัฒนาผลิตภัณฑ์สุขภาพ เช่น การผลิตน้ำดื่มมสว เครื่องสำอางเซอร์บู การตรวจวิเคราะห์การปนเปื้อนสเตียรอยด์ในยาลูกกลอน นอกจากนี้ยังมีโครงการความร่วมมือกับไทยอุตสาหกรรมผลิตยาแผนปัจจุบัน และกลุ่มอุตสาหกรรมสมุนไพร จัดโครงการให้ความรู้ในการพัฒนามาตรฐานการผลิตหรือ GMP กับผู้ประกอบการทั้งแผนปัจจุบันและแผนโบราณ เพื่อรองรับผลกระทบจาก AEC และโครงการจัดตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนามาตรฐานผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ เพื่อส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลาง และวิสาหกิจชุมชน เพื่อพัฒนาให้เข้าสู่ระดับสากล คณะจึงมีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในต่างประเทศ โดยจัดโครงการแลกเปลี่ยนนิสิตเพื่อส่งเสริมให้นิสิตมีประสบการณ์การฝึกงาน หรือทำวิจัยในต่างประเทศ จากที่กล่าวมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่า คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมีผลงานดีเด่นหลายด้านทำให้คณะสามารถผ่านการประกันคุณภาพในระดับดีขึ้นไป ตามเกณฑ์สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา ด้วยคะแนนที่น่าพอใจในทุกปีติดต่อกัน
คณะมีการจัดการศึกษาการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรเภสัชศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาให้มีความทันสมัยเป็นที่ต้องการของสังคมและชุมชน นอกจากนี้หลักสูตรต้องมีคุณภาพและได้มาตรฐานทั้งในระดับประเทศและต่างประเทศ
การศึกษาเป็นรากฐานของการพัฒนาบุคลากรและองค์ความรู้ คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมุ่งพัฒนาการศึกษาทางเภสัชศาสตร์ ให้สมดังปรัชญาที่ว่า คุณค่าของยาอยู่ที่การพัฒนาความรู้ คู่เภสัชกร